เคลียร์
เขี่ยไปเขี่ยมาหล่นไม่แหลกทั้งคู่ตัวดิน
เขี่ยให้ตกไปเลยเออเออ เออ
สิงโตสิงโตอย่าอย่าปากก็เหมือนพวกนายมันมีขอเลือดแล้วนะมันเป็นรูอะไร
วันนี้ วันนี้ดัชนีความร้อนของจังหวัดชลบุรีค่อนข้างสูงก็เลยมา ดูแล ชะนีกันหน่อยมาให้หวานเย็นให้กับชะนี ครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ดูเลยนะ มาลูกพี่มา อันนี้ให้ตัวไหน ถ่ายขวา
เดินดูกระดานมายืนยืนดูกระดาน
ครับ หมาไปดิ มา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  เอ้า อ่าแล้วเนี่ย
มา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  ลงมาเร็ว
เดี๋ยวเราไปทำใน TikTok
เร็วมา
เดินไปไหนเดินมานี่เดินไปไหนเออเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
อันนี้มา นี่ลงไป
มา
จับแล้วจับขึ้นแล้ว
อย่าเพิ่งเข้าไปครับรอปล่อยสิงโตออกมาก่อนใช่ไหม
เออว่าว่าสามต้น
อาทิตย์เนี้ยมันเจอแมนซี
เสีย
กี้อ่าแล้วเห็น
มาแล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม มาแล้วเห็นไหม
อืมสิงโตไม่ทักนะ
นั่นหวานเย็น ใน TikTok ได้อีกเดียว
เดี๋ยวมันก็หล่นเดี๋ยวก็ไม่ได้กินอีกเนี่ย
มาแล้ว
ไก่ ตัวเมียกินก่อนใช่ไหมตัวผู้ไม่กล้าเลยเห็นไหม
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เขี่ยไปเขี่ยมาหล่นไม่แหลกทั้งคู่ตัวดิน
เขี่ยให้ตกไปเลยเออ เออ
เนี่ย
เออ
เอาไปออกข่าวได้เลยสิงโตมันเข้ามาเล่นตรงเนี้ย
กินน้ำแข็งอยู่
สิงโตเจอสิงโตเว้ย
โอ้ย
เอาลงไปข้างล่างแล้วเหรอ
กำลังจะหล่น
อืม อืม เป็นลูกบอล
ที่มินมินแล้วด้วยนะ